ฤทธิ์วิชิวม่วง บทที่5กระบี่ดื่มโลหิต ซอยี่พันมาเกิดความโดดเดี่ยวเดียวดายขึ้น ตนต้องการหุ่นเจเจอยู่ข้างกาย โอภาปราศัยด้วย เนื่องเพราะหุ่นเจเจทั้งน่ารักทั้งสนิทสนม โดยเฉพาะดวงตานางสวยซึ้งกาลายป่านั้น เสียงระฆังจากสำนักใหญ่ชะงักขาดหาย ท้องทุ่งรอบข้างกลับมาเกิดเสียงหวีดไม้ไผ่แหลมเล็กระคายหูดังแทนที่ซอยี่ซ่อนกายภายในถ้ำรู้สึกจืดชืดยิ่งต้องก้มลงมอง ดูธงสามเหลี่ยมสีแดงในมือสะบัดแล่นไปมา ชั่วครู่ให้หลังเสียงหวีดไม้ไผ่พลอยขาดหาย รอบบริเวณกลับคืนสู่ความสงัดงันแต่หุ่นเจเจยังไม่หวนกลับมา ที่นอกถ้ำพลันบังเกิดเสียงชายเสื้อปะทะลมขึ้นซอยี่รีบซุกเก็บธงสามเหลี่ยมไว้ในอกเสื้อกลั้นลมหายใจสดับฟังรู้สึกมีผู้คนหลายคนพุ่งผ่านไปที่ห่างไปพลันบังเกิดซุ้มเสียงร่ำร้องว่า ชิวตัวจูหัวหน้าหน่วยแซ่ชิวกองลาดตระเวนหน่วยที่5ถูกสกัดจุดอยู่ที่นี้ซอยี่ใจหายวูบกำหนึ่งขึ้นกองลาดตระเวนที่ว่าคงเป็นเหล่าชายกันที่ถูกเราสกัดจุดกระมัง หวนทบทวนทิศทางเมื่อขามาเปรียบเทียบกับภาวะแวดล้อมเฉพาะหน้าถึงกับใจเต้นระทึกขึ้นพึมพำเบาๆ ถ้ำศิลานี้ห่างจากริมหน้าผาที่เราขึ้นมาไม่ไกลนัก เหล่าชายฉกรรจ์ที่ถูกสกัดจุดคงถูกพวกมันพบเห็นแล้ว ได้ยินเสียงฝีเท้ามุ่งตรง มาทิศทางด้านนี้หัวใจซอยี่ถึงกับเต้นระทึกขึ้น ซอยี่หาใช่กริ่งเกรงยอดฝีมือพรรคมังกรดำหากแต่ว่าถูกฝ่ายตรงข้ามพบเห็นเมื่อกลับไปจะอธิบายต่อ เสียเจกๆอย่างไร เสียงฝีเท้าพันหยุดยั้งที่ปากถ้ำซุ้มเสียงหนึ่งร่ำร้องว่า ชิวตัวจูที่นี้ก็มีถ้ำศิลาแห่งหนึ่ง แววเสียงดังขวับเขวียวผู้คนหลายคนโลดแล่นมาสมทบผู้คนอีกคนหนึ่งกล่าวว่าเล้าสีอาจถูกจัดวางอยู่ภายในซอยี่พอฟังคำเล้าสีพันจุกใจคิดขึ้นนั่นไม่ใช่ผู้คนที่ถูกเรากระแทกร่วงหล่นลงจากหน้าผาในตอนแรกหรอกหรือ ผู้กล่าววาจาตอนแรกกล่าวว่าชิวตัวจูเราจะเข้าไปตรวจดูซัดก้อนหินเข้าไปสักหลายก้อนก่อนซอยี่รับฟังถึงตอนนี้พันเกรงลมปราณขึ้นจากจุดตังช้างใช้เคล็ดดึงดูดภาคลมปราณบันดาสุดสูงลอยตัวขึ้นแนบร่างบนเพดานถ้ำ ได้ยินเสียงทึบๆก้อนหินสองก้อนถูกซัดเหวี่ยงเข้ามาตกลงบนพื้นถ้ำชิวตัวจูนั้นกล่าวว่าภายในไม่มีอันใด ผู้ซัดก้อนหินกล่าวว่า เราเห็นว่ายังคงเข้าไปตรวจดูสักครา อย่างนั้นเฮ่งเฮียงจูหัวหน้ากองแซ่เฮง ระมัดระวังด้วย ผู้ซัดก้อนหินรับคำ จากนั้นปรากฏเงาร่างสายหนึ่งสืบเสาะเข้าถ้ำมา เห็นแน่ชัดว่าต้องพบผ่านซอยี่แน่แล้ว ซอยี่ขบกรามคำหนึ่งขึ้น ท่านแสหามาเองจะโทษว่าผู้ใดได้ ขณะครุ่นคิดเกรงกำลังใส่สองแขนหรือลิ้วร่างลงจากเพดานถ้ำผลักกระแทกฝ่ามือทั้งสองออก ซอยี่ฝึกปรือลมป่านบันดอสุดสูงได้สามสี่ส่วน สภาวะฝ่ามือครานี้ก็เกิดเป็นพลังกล้าแข็งดุจมรสุมม้วนเอาเศษหินภายในถ้ำปลิวคลาคุ้งทะลักใส่ทรวงอกเฮงเฮียงจูนั้น แววเสียงอุทานอย่างแตกตื่น เฮงเฮียงจูไม่ทันมีความคิดต้านรับ ก็ถูกกระแทกกระเด็นออกนอกถ้ำซอยี่ทราบว่าไม่อาจเร่งกายสืบต่อ ดังนั้นพุ่งตามติดออกไป ผู้คนนอกถ้ำเห็นเฮงเฮียงจูลอยเลี้ยวออกมาดุดว่าวขาดป่าน พึ่งใจหายว่าปรากฏเงาร่างเตี้ยเล็กสายหนึ่งสายพุ่งตามติดออกจากถ้ำสร้างความแตกตื่นแก่มัน จนถอยปราดไปสองวา หนึ่งในจำนวนนั้นถึงกับจ่อหวีดไม้ไผ่กับปากเป่าอย่างไม่คิดชีวิต แต่แล้วทุกผู้คนพบว่าคนในถ้ำเป็นทารกหนุ่ม อายุ10 กว่าปีผู้หนึ่ง บุรุษร่างอ้วนเตี้ยสูงไม่ถึง5 เชี้ยมือถือไม้เท้าเหล็กผู้หนึ่งพลันตวาดว่ามิต้องเป่าแล้ว เสียงหวีดไม้ไผ่ทางด้านนี้ชะงักขาดหาย ที่ไกลตากลับมาเกิดเสียงหวีดขานรับแจ้งเหตุเป็นทอดๆซอยี่ไม่สังเกตสนใจ เพ่งตามองบุรุษอ้วนเตี้ยนั้น เห็นฝ่ายตรงข้าม อายุ40เศษ ศีรษะใหญ่โตตาเล็กหยีสารูปประหลาดพิกลต้องคำนึงขึ้น ดูจากท่าทีตวาดว่าของมันคงเป็นชิวตัวจูอะไรนั่นแล้ว ขณะครุ่นคิด ตาเล็กหยีของชิวตัวจูสาดประกายเกี้ยวกราดดุร้าย กล่าวว่า เด็กน้อยเมื่อครู่เจ้ากระแทกเฮงเฮียงจูออกมาหรือ ซอยี่เห็นฝ่ายตรงข้ามคาดคั้นคุกคาม โทสะพันพุ่งขึ้น เพียงผงกศีรษะเฮียงขึงโข ชิวตัวจูยกไม้เท้าเหล็กในมือขวา ชี้ไปยังถ้ำศิลาริมหน้าผา กล่าวเสียงเกลี้ยกล่อม ผู้คนหลายคนทางด้านนั้นถูกเจ้าสกัดจุดด้วยกระมัง ใช่แล้วจะเป็นไรหรือ เราจะปิดชีวิตเจ้า สื่อกายปราดมากราดฟาดฝ่ามือซ้ายใส่ทรวงอกซอยี่ดังเกลือนใหญ่ ซอยี่แผดด่าว่า คุยโอไปใหญ่ พลางเกรงกำลังใส่แขนขวาสะบัดเข้าต้านปะทะเฮียงหักโหม เสียงโครมพอผ่านพ้นซอยี่รู้สึกแขนขวาชาวูบ ต้องถอยกายก้าวใหญ่ ชิวตัวจูกลับโซซัสโซเซถอยไปอย่างเสียหลัก สุดท้ายกระแทกนั่งลงกับพื้นชายการที่ชมดูอยู่ด้านข้างหลายคน แตกตื่นตระหนก ยิ่งมิทราบทารกหนุ่มเบื้องหน้าไฉนมีพลังการฝึกปรือกล้าแข็งป่านนี้ ชิวตัวจูทั้งแตกตื่นทั้งอับอาย กระโดดปราดจากพื้นตวาดว่า เด็กน้อยเราขอเสี่ยงกับเจ้าแล้ว ถลันปราดถึงเบื้องหน้าซอยี่สะบัดไม้เท้าเหล็ก ในมือขวาสามครั้งซ้อนๆ เห็นเงาไม้เท้าแน่นขนาดพลังลมกลืนกลั้น สถานขวัญทะลักหนุนเข้าหาดุจระลอกคลื่น ซอยี่ขาดประสบการณ์การต่อสู้อดตื่นเต้นตระหนกไม่ได้ แม้ควงฝ่ามือด้วยท่า วงช่วยป่วยเฮียเลาะ ลมหอบใบไม้ร่วง คลี่คลายสามท่าไม้ตายเกลี้ยวกราด แต่ก็มือไม้ปั่นป่วนเล็กน้อย ชิวตัวจูไหนเลยยินยอมปล่อยปละลาเว้นโอกาสดีงาม ไล่ลำไม้เท้าออกด้วยวิชาเลี่ยงห่วงไกวไม้เท้าสัมพันธ์ ก่อเกิดเป็นเงาไม้เท้าเต็มท้องฟ้าผงคลีคล้าคลุ้งอบอวน กระแทกกระทันใส่ซอยี่ ซอยี่เห็นฝ่ายตรงข้ามมุ่งมั่นหมายปลิดชีวิตตน ถึงกับเดือดดาลเป็นการใหญ่ วางคิ้วปรากฏแววอำมหิตวูบขึ้น ขยับร่างท่อนบนพิ้วถอยไปแปดเชี้ย ซอยี่ยกมือขวา แต่ด้ามกระบี่วิชูม่วงเหนือไหล ในเสียงกลางกระหึ่มดุจมังกรคำราม กระบี่วิเศษถูกชักจากฝัก กรีดจู่โจมออกด้วยเพลงกระบี่เงามายา อันเป็นไม้ตายของกระบี่อุดร เห็นประกายสีม่วงกระจายจ้าดุจสายฟ้า จากนั้นสะบัดสั่นพลิ้วเป็นม่านกระบี่สีม่วงผืนหนึ่ง ครอบคลุมชิวตัวจูไว้อย่างแน่นหนา ชิวตัวจูรู้สึกมีพลังเย็นเยียบ คุกคามจับจิต แตกตื่นจนเหงื่อตกโทรมกาย ไม่คำนึงถึงชื่อเสียงเกียรติภูมิ ล้มกายลงในท่า ไหนลือพระกุ้ง ลาเกียรติคร้านพิกาย เกือกกิ้งไปทางด้านข้างของวาเศษ ซอยี่มันเกิดเพลิงอำมหิตลุกฮือโหมแล้ว ไหนเลยยินยอมปล่อยให้มันหลบหนี กระบี่กรีดกระจายเป็นรุ้งยาว สายหนึ่ง ใช้ท่าหวยเศร้าโชยกุล กวาดทำลายทั้งกองทัพ ฟันใส่วางเอวฝ่ายตรงข้าม ชายกันพระร่างบึกบึนที่ชมดูอยู่ด้านข้างผู้หนึ่งพันตวาดก้อง กวาดแกว่งพั่วเหล็กในมือ สอดแทรกเข้ามาช่วยเหลือ แววเสียงดังฉับประกายวิชูม่วงพอแปลปราบ ผ่านหยาดโลหิตพันสาดกระจายทันที เห็นแขนขาข้างหนึ่ง พั่วหักครึ่งท่อนปลิวกระเด็นไปไกลวาเศษ ชิวตัวจูถูกฟันแขนซ้ายขาดเสมอไหลแผ่ร้องด้วยความเจ็บปวด ล้มลงนอนจมกองเลือด เส้นสติสมประดี ชายกันร่างบึกบึนนั้น ยึดกลุ่มพลั่วเหล็กครึ่งท่อน ขวัญกระเจิดกระเจิงจากร่าง ยืนตะลึงลางกับที่ ท่ามกลางสายตามากมายหลายคู่ที่จับจ้องมองมาอย่างซอยี่ ปรากฏตาสุกใสคู่หนึ่งสาพุ่งมาจากเงามืดไกลตา เพ่งมองกระบี่สั้นในมือซอยี่เขม็งนิ่ง เจ้าของดวงตาสุกใสเป็นสตรีสาวชุดเขียว ซึ่งเคยนั่งร่วมโต๊ะกับเฒ่าคันเบ็ด เค้งก่าง และประมุขพรรคมังกรดำ นางคือหัวหน้าสาขาเมืองกังโซ สังกัดพรรคมังกรดำฉายาก้าวบ๊วยเซนฮูนางจิ้งจอกเก้าหางงวนหลีลัง นางจดจำออกว่ากระบี่สั้นเล่มนี้เป็นของกระบี่อุดร เมื่อ5 ปีก่อน เคยใช้กระบี่เล่มนี้ช่วยชีวิตนางรอดพ้นจากเงื้อมือศัตรู หลังจากนั้นนางก็ลอบหลงรักกระบี่อุดร ผ่านวันเวลามา5 ปี บัดนี้กระบี่สั้นปรากฏอีกครา แต่คนอยู่แห่งหนใดหรือยามนั้นชายฉกรรจ์หลายคน แบกหามชิวตัวจูและเฮงเหียงจูที่แขนขาด รับบอบช้ำกลับสำนักใหญ่ที่หลงเหลือเพียงเฝ้าคุมเชิงซอยี่ไว้มิกล้าลงมือโดยพละการ ทันใดเสียงกู่แกร่งกร้าวเกรี้ยวกราด เสียงหนึ่ง ดังจากสำนักใหญ่พรรคมังกรดำมุ่งตรงมาอย่างทิศทางด้านนี้ นางจิ้งจอกเก้าหางงวนหลีล้างจดจำออกว่า เป็นซุ้มเสียงเฒ่าคันเบ็ดเค้งก่าง ต้องคำนึงขึ้น เด็กหนุ่มนี้ยึดถือกระบี่สั้นคงมีความสัมพันธ์กับกระบี่อุดรอย่างลึกซึ้งมาในอายุยังยาวมิรู้ความอาจตอแยเฒ่าคันเบ็ดเค้งกางมีโทสะเราสมควรคุ้มครองดูแลทารกนี้ นางหลงรักกระบี่อุดรพลอยบังเกิดความปรารถนาดี ต่อซอยี่ ดังนั้นผิวปราดจากแหลงและเลี้ยวลงที่เบื้องหน้าซอยี่ กล่าวเสียงอ่อนโยน น้องเราปังจู ประมุขพรรคเรากำลังรุดมาแล้วยังมีผู้โสแซ่เบ้ท่านหนึ่งร่วมทางด้วย พวกเราเหล่าผู้เยาว์สมควรแสดงความเคารพต่อผู้โสจึงถูกต้อง ซอยี่จดจำออกว่า นางคือสตรีสาวชุดเขียวที่นั่งร่วมโต๊ะกับคุณเจเจ ในห้องโถง เห็นนางกล่าวอย่างอ่อนโยนนุ่มนวลแฝงความหมายเตือนสติ จิตระแวดระวังพลันผ่อนคลาย สอดกระบี่วิชูม่วงคืนฝากกล่าวว่างวนกอนี้ข้าพเจ้าทราบแล้ว นางจิ้งจอกเก้าหางงงานผู้กล่าวว่า ท่านทราบได้อย่างไรว่าเราแซ่งวนหรือซอยีไม่อธิบายว่าตนเคยลอบดูเหตุการณ์ในห้องโถงเพียงแย้มยิ้มอย่างซุกซน นางจิ้งจอกเก้าหางเข้าใจผิดว่า เป็นกระบี่อุดรถ่ายทอด บอกชื่อแซ่ต่อซอยี่ต้องหน้าแดงวูบบังเกิดความวาบหวามดื่มด่ำขึ้น พลันแว่วเสียงดังขวับกึ่งกลางวงเพิ่มเงาร่างสายหนึ่งขึ้น ผู้มาคือเฒ่าคันเบ็ดเค้งก่าง บริวารพรรคมังกรดำในบริเวณ รีบหันหน้าหาเฒ่าคันเบ็ดเค้งก่าง ยืนห้อยมือสำรวม นางจิ้งจอกเก้าหางรีบสานผู้บนด้านหลังซอยี่ คล้ายเฝ้าคุมเชิงคล้ายพิทักษ์ปกป้อง เท่าคันเบ็ดเค้งกาง กวาดกราดสายตา มายังซอยี่ซอยี่กลับประสานศพโดยไม่หวั่นไหว สำหรับกับซอยี่เท่าคันเบ็ดเค้งกาง เป็นเพียงชายฉลาแปลกหน้าคนหนึ่ง เท่าคันเบ็ดเค้งกางนิสัยยโสโอหัง ไหนเลยเคยถูกเด็กทารกจ้องจับเช่นนี้มาก่อน ต้องมาเกิดความไม่พอใจ กล่าวเสียงเย็นชา งวนโกนี้ท่านหลีกไป นางจิ้งจอกเก้าหางงวนลีลัง ใจเต้นระทึกอย่างรุนแรง ใจกลางฝ่ามือปรากฏเหงื่อเย็นเยียบไหลสืบไม่ทราบสมควรทำอย่างไร ซอยี่กลับยืนหยัดยังปลอดโปร่งเฉยชา ปราศจากแววประหวันปรั่นเพิง แววเสียงดังขวับเขียว เงาร่างสามสายและลิ้วลงที่ข้างกาย เท่าคันเบ็ดเค้งกาง ทั้งสามคือประมุขพรรคมังกรดำ ปีศาจไล่ลม ปีศาจกรอกกลิ้ง พรานได้ยินเสียงอุทานดังเจ้ยแจ้ว เงาร่างอ่อนแอนเตี้ยเล็กสายหนึ่ง แล้วลิ้วลงที่เบื้องหน้าซอยี่ตัดพ้อว่า ตีตีท่านไฉนออกมาหรือซอยี่พอเห็นเป็นฮักเพ้งคุณต้องตำหนิว่า หุนเจเจท่านเพิ่งรุดมาหรือ ผู้คนในบริเวณงงงานวูบใหญ่ เท่าคันเบ็ดเค้งกลางพันกล่าวเสียงทุ้มหนัก หุนยี่เข้ามา ฮักเพ้งหุนหมุนกายกลับ แม้ดูออกว่าซือแปะไม่พอใจแต่ยังกล่าวยิ้มแย้ม ซือแปะเขามาเล่นกับข้าพเจ้า เท่าคันเบ็ดเค้งกลางเพ่งมองเจ้าหน้าฮักเพ้งหุนซุ้มเสียงคลายความเคร่งเครียดลง กล่าวว่า เจ้ารู้จักทารกนี้หรือ ถูกแล้ว มันเรียกว่าอะไรหรือเขานามเนียมม่อซ้อปีนี้อายุเท่าใดหรือ15 ปีแต่อ่อนกว่าข้าเจ้าหลายเดือน สีหน้าเท่าคันเบ็ดเค้งกลาง ปรากฏแววพึงพอใจขึ้น กล่าวว่า เรียกทารกนั้นมาให้เราถามไถ่มันดูฮักเพ็กหุนเหลียวหน้ามาร่ำร้องอย่างลิงโลด ตีตีรีบเข้ามาซื้อแปะมีวาจาถามท่าน ดางจิ้งจอกเก้าหางไกลใจลงนำซ้อยี่กระโดดปราดมา เร่งรัดว่า รีบกราบพบผู้โสแซ่เบ้ ซอยี่ประสานมือคารวะจนจรดพื้นกล่าวว่า เนียมม่อซ้อขอน้อมพบผู้โสแซ่เบ้ พร้อมกับอากัปกิริยาน้อมกาย เหนือไหล่ซอยี่ปรากฏประกาย อัญมณีพวยพุ่ง กลับเป็นประกายจากไข่มุกบนผู้กระบี่ และเพชรหลากสีบนฝักกระบี่ เอาคันเบ็ด เค้งกลางหน้าแปรเปลี่ยนไป มันเป็นบุคคลชนชั้นใด ย่อมจำแนกออกว่า นี่เป็นหนึ่งในหกของพิเศษบูลิม กระบี่วิชุม่วง รอยยิ้มบนใบหน้ามัน พันปาสนาการ ดวงตาสาดประกายละโมบมุ่งร้ายขึ้น ฮักเพงคุณพอเห็นเช่นนั้นหน้าแดงเปล่งปลั่งพลันแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือด ซอยี่พอยืดตัวตรงพบว่าบรรยากาศผิดท่าไป ต้องงงงานวูบถามไถ่ตนเองในใจ นี่เป็นเรื่องอันใดเรากล่าวว่าจะได้ผิดไปหรือพลันแว่วเสียงทุ้มหนักเสียงหนึ่งกระทบโสตว่า ทารกอสูรเฒ่ากำลังคิดและเลมกระบี่วิเศษของเจ้า กระแสเสียงแผ่วเบาดุจปีกแมลงหวี่แต่ชัดเจนทุกกระทงความเป็นหลักวิชาส่งเสียงทางลมปราณกล่าวให้ซอยี่ได้ยินเพียงลำพังซอยี่จดจำบอกว่านี่เป็นซุ้มเสียงเดียวกับที่เตือนสติให้ตนรีบจากไป แต่ยังจำแนกไม่ออกว่ากระแสเสียงดังจากสารทิศใด พลันได้ยินเท่ากันเบ็ดเค้งกลางกล่าวเสียงเย็นชา ทารกกระบี่สั้นเหนือไหล่เจ้าได้จากที่ใดหรือซอยี่ขบสติแล้วกล่าวเป็นเสียเจกเจกเข้าเจ้ากำนันให้ เสียเจกเจกเจ้าคือกระบี่อุดรเสียลิบตรงหรือถูกแล้วอย่างนั้นสือแปะเจ้าเป็นใครหรือซอยี่อึ้งไปวูบเนื่องเพราะตนไม่มีสือแปะวิชาฝีมือของตนล้วนร่ำเรียนจาก บิดาบรรดาและเสียเจกเจกขณะยุ่งยากใจแววเสียงทุบหนักนั้นกระทบโสดิกรา เด็กโง่เขลาซือแปะเจ้าอยู่ในอ้อมอกเจ้า ซอยี่สอดมือในอกเสื้อตามสัญชาตญาณ กลับสัมผัสได้ธงสามเหลี่ยมสีแดง ปากทอรูปกระเรียนขาวผืนหนึ่งดังนั้นดึงออกมาสะบัดคลี่กลางกลางอากาศกลางซุกสนนี่คือซือแปะข้าพเจ้าหากเพคุณที่ด้านข้างเห็นในเวลาและสถานการณ์เช่นนี้ซอตี้ตียังมีกระใจกล่าวล้อเล่นสร้างความร้อนรุ่มนักอ้าปากหมายตวาดห้าม มิค่าเท่ากันเบ็ดเค้งกลางพอเห็นธงสามเหลี่ยมผืนนั้นสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงถอยกายอย่างลืมตัวครึ่งก้าว มันระงับจิตใจยากเย็นเบือนหน้ามาอย่างประมุขพรรคมังกรดำผู้เป็นศิษย์สั่งว่าเจ้านำคนกลับไปก่อน ประมุขพรรคมังกรดำแม้สงสัยใจแต่ไม่กล้าถามไถ่มากความรับคำโบกมือขวาวูบนำบริวารพรรคมังกรดำเร่งรุดกลับสำนักใหญ่ ชั่วพริบตาริมหน้าผาเพียงหลงเหลือเท่ากันเบ็ดเค้งกลางสองทารกชายหญิงและนางจิ้งจอกเก้าหาง นางจิ้งจอกเก้าหางเป็นสตรีฉลาดปราดเปรื่องฉุกคิดว่าธงสามเหลี่ยมในมือซ้อยี่คงเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวยอดคนใดจึงสร้างความตื่นตระหนกแก่เท่าคันเบ็ดเค้งกลางป่านนี้ ทันใดยอดเขาอีกลูกหนึ่งบังเกิดเสียงแผดหัวร่ออย่างคุ้มกล้างดังมา เสียงหัวร่อคล้ายอัศนีบาตฟาดทลายสถานทั้งแผ่นฟ้าสะเทือนทั่วพระสุธา ซอยี่และฮักเพ้งหุนรู้สึกศีรษะมึนงงสมองหมุนสายร่างงนเย็นแทบล้มลง นางจิ้งจอกเก้าหางก็ใจเต้นระทึกถี่เร็ว แขนขาอ่อนระทวยไร้เรี่ยวแรง แม้แต่เฒ่าคันเบ็ดเค้งกางก็ต้องรีตาโคจรลมปราณสะกดข่มเลือดลมที่พุ่งพล่านลง เสียงหัวร่อคุ้มคลั่งพอผ่านพ้นซุ้มเสียงทุ้มหนัก เสียงหนึ่งพลันตวาดว่า เบกีสโตยท่านยังจดจำกฎบัญญัติของเราเต้าจู้ประมุขเกาะได้หรือไม่ เฒ่าคันเบ็ดเค้งกาง สมองพองโตแทบระเบิดคิดไม่ถึงจอมอสูรที่ฆ่าคน มากมายสุขนานะผู้นี้ยังมีชีวิตอยู่ในโลก ตอนที่จอมอสูรผู้นี้พิชิตไปทั้งแผ่นดิน มันเพิ่งเรียนวิชาฝีมือสำเร็จ หากแม้นชนชาวโลกเรียกมันเป็นอสูรเฒ่า ฝ่ายตรงข้ามสมควรเป็น ปรมาจารย์ของหมู่มารแล้ว ซึ่งความจริง มันไหนเลยทราบว่า เจ้าของธงสามเหลี่ยมบำเพ็ญภาวนาฝักใฝ่แต่สิ่งดีงาม จนแทบสำเร็จเป็นเซียนแล้ว เฒ่าคันเบ็ดเค้งกลางไม่เสียทีที่เป็นจอมอสูรรุ่นที่สองระงับสติและหันหน้าไปยังยอดเขาลูกนั้น กล่าวอย่างสำรวม ผู้เยาว์ไหนเลยกล้าลืมเลือนกฎบัญญัติ ของเซียนองค์เซียนเทวดา ซุ้มเสียงทุ้มหนักนั้นกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดท่องให้เราฟังดู เฒ่าคันเบ็ดเค้งกลางท่องเสียงกังวาน ผู้ใดพบเห็นธงประกาศสิทธิ์เต้าจู้หากจ้องมองตรงๆ พึงควักดวงตาทั้งสอง หากไม่คุกเข่าคารวะจะถูกสะบั้นสองเท้าผู้ใดล่วงละเมิด ต้องถูกประหารโดยไม่ละเว้น ซอยีและฮักเพกคุณหน้าแปรเปลี่ยนไป หันมาสบตากันล้วนคำนึงขึ้น พวกเราชมดูจนพอใจเล่นจนสบอารมณ์แล้วนี่จะทำอย่างไรหรือ ซุ้มเสียงทุ้มหนักนั้นกล่าวว่า ดีที่ท่องได้ครบถ้วนไม่ตกหล่นเห็นแก่ท่านมิกล้ากระทบกระทั่งทารกนั้นแม้สักขุมขนหนึ่ง จะละเว้นชีวิตท่านสักคราไปเถอะ เฒ่าคันเบ็ดเค้งกลางคล้ายได้รับนิรโทษ น้อมกายกล่าวว่า ขอพระคุณเซียนองค์ จบคำยื่นมือขวา คว้ากุมมือฮักเพ้งหุนพุ่งปราดกับสำนักใหญ่ดุจเหินบิน ฮักเพ้งคุนกรีดร้องด้วยความอาลัยอาวรณ์ตีตี ซอยยี่ก็ร้องเรียกว่า หุนเจเจ แต่ทว่าเฒ่าคันเบ็ดเค้งกลางฉุดลากฮักเพ้งคุ้นโลดแล่นลับตาแล้ว ซุ้มเสียงทุ้มหนักนั้นพลันดังอีกครา งัวเนียเท้าเห็นแก่เจ้าเฝ้าดูแลทารกนี้เล่าหูจะกำนันวัตถุสิ่งหนึ่งให้ เพียงแต่เจ้าจะใช้เป็นประโยชน์หรือไม่ ต้องแล้วแต่ไหวพริบปฏิภาณของเจ้า ขาดคำปรากฏประกายสีเขียวสายหนึ่งพุ่งวาบมา จากยอดเขาอีกลูกหนึ่งดุจสายฟ้า นางจิ้งจอกเก้าหางง้วนหลีลังเกรงกำลังใส่แขนขวา ยื่นมือตะปบรับไว้เห็นเป็นกระบอกไม้ไผ่สีเขียวปล้องหนึ่ง พอดึงจุกไม้ไผ่เห็นภายในม้วนตำราเบาบางเล่มหนึ่ง นางจิ้งจอกเก้าหางดึงตำราเบาบางออกมา เห็นปกตำราจารึกอักษร เจกเคาะบูกงลก บันทึกหลักวิชากระเรียน นางตะลึงลานวูบจากนั้นคุกเข่าลงกับพื้นหลั่งน้ำตาด้วยความลิงโลกกล่าวว่า สือแปที่เคารพโปรดรับการกราบกรานจากศิษย์ จบคำโขกศีรษะคำนับรวม9 ครั้ง แววเสียงหัวเราะอย่างปลาบปลื้มประโลมใจ ซุ้มเสียงทุ้มหนักนั้น กล่าวอย่างเมตตาการุณว่า ประเสริฐมากชั่วชีวิตเล่าหูไม่รับศิษย์มาก่อนบัดนี้จะละเมิดกฎอันเคยชินรับพวกเจ้าสองทารกจดจำไว้วันนี้ของปีหน้าให้รุดไปพบพานเราที่ตังเงาเต้า เกาะเต่าบุรพา นางจิ้งจอกเก้าหางรับคำยืดกายขึ้น ซอยีชมดูเหตุการณ์จนตะลึงลานจบจนฟังว่าจะรับตนเป็นศิษย์ค่อยสถานจากผวังค์ ซุ้มเสียงทุ้มหนักนั้นดังว่าเสียลิบตรงเราจะนำพาทารกนี้ไปท่านมีวาจาใดจะกล่าวหรือ ได้ยินซุ้มเสียงอีกเสียงหนึ่งดังว่าซอยีสามารถได้รับความรักเมตตาจากเซียนองค์นับเป็นวาสนาที่สะสมมาแต่ปางบันซอยีเพียงได้ยินซุ้มเสียงจดจำออกว่าเป็นกระบี่อุดรเสียลิบตงต้องร้องพวงว่าเสียเจกเจกท่านมาแล้วหรือ กระบี่อุดรไม่ทันตอบคำซุ้มเสียงสดใสเสียงหนึ่งสอดขึ้นซอยีเจ้าอยู่ร่วมกับเซียนองค์อย่างว่าง่ายขอเพียงสามารถฝึกปรือตุยหุนซาเจียสามหัดล่าวิญญาณและจิบลุยโปหวบ ท่าเท้าอสิริบาของท่านผู้เฒ่าภายหน้าย่อมเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งบูลิมแน่นอน ซอยีฉุกใจคิดด้วยปัญญาไวทราบว่านี่เป็นซุ้มเสียงวีรสตรีแพรแดง ซึ่งเป็นคนพระกระบี่อุดรดังนั้นร้องเรียกว่า ซิมซิมอาสะไพ เพิ่งร้องเรียกได้สองคำรู้สึกมีพลังดึงดูดกล้าแข็งขุมหนึ่งดูดร่างตนลอยขึ้นจากพื้นและเลี้ยวไปยังยอดเขาอีกลูกหนึ่ง อย่างไม่อาจควบคุมร่างยั้งซอยีฉุกใจได้คิดนี่คงเป็นเจ้าของซุ้มเสียงทุ่มหนักนั้นฉุดร่างตนไป